แฟนเพจที่น่ารักทุกท่านครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูด คุณประโยชน์ของของ
ต้องดูมั่งอะ
ข่านะครับนะข่า เอ้ยขิงสิขิงนะเอ้ยขิงขิงนะครับเนี่ยขิงก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเราขิงเนี่ย เป็นสมุนไพร ของไทยเรานะครับที่มีคุณค่า ต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นทำอาหาร ก็ได้นะครับนะอย่างเช่น ไก่ผัดขิง
อืม
หรือว่าใช้ ขิงผัดตับหมูอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
อุ๊ยน่าอร่อยเชียวค่ะ
นะแล้วก็ นอกจากทำอาหารได้แล้วเนี่ยก็ทำของหวาน คือน่าจะเป็นครึ่งอาหารครึ่งหวานก็คือสามารถทำไข่ขิงได้
อา
ไข่ขิงได้นะครับนะก็คือหมายถึงว่า หั่นขิงนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นไข่หวาน
ค่ะ
นะครับซึ่ง ที่บ้านเขาทำให้ทานบ่อยๆนะครับนะสำหรับวันนี้จะทำก็คือจะทำไอ้
ค่ะ
ไข่เออไม่ใช่สิขิง ขิงใส่กาแฟดำนะครับนะ
โอ้ เพราะอะไรป๊าถึงใช้
ขิง
ขิงเนี้ยหั่นใส่กาแฟดำอะคะ
อ่าเพราะว่า ได้ดูจากรายการอีสานบ่เจ้า
ค่ะ
เขาบอกว่า กาแฟดำ นะใส่กับขิงหรือชงกับขิงเนี่ย ขิงสดนะไม่ใช่นะเนี่ยก็
ค่ะ
อร่อยมีประโยชน์ต่อร่างกายทำให้สุขภาพแข็งแรง
อืม
นะสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าขิงนั้น มันเป็น สมุนไพรที่เป็นที่มี ที่มีอาการที่มีรสร้อนที่มีรสร้อนเพราะฉะนั้นเมื่อทานเข้าไปจะทำให้
ค่ะ
ร่างกายเราหรือว่าเลือดลมในร่างกายเรานี้นะครับนะ กระตุ้น นะกระตุ้นแล้วก็ทำให้ร่างกาย เขาเรียกอะไรแบบ
ไหลเวียนเลือดดี
เออแล้วเลือดเลือด เลือดไหลเวียนดี
ค่ะ
โรคเลือดเลือดลมดีอย่างเงี้ยนะครับก็เลย อาจจะก็เลยช่วงนี้ก็เลย ทานกาแฟดำกับ ขิงทุกทุกเช้า
แล้วถ้าแนะนำอะ
ครับ
ป๊าแนะนำให้ทานกาแฟดำใส่ขิงช่วงมื้อไหนดีคะ
อืมก็ น่าจะดีที่สุดก็คือการที่จะได้ ได้คุณประโยชน์นะครับได้คุณค่าก็คือ ช่วง ตามที่ ตามที่ได้รู้มาก็คือ สามารถทานได้ทุกเวลานะครับมาทานได้ทุกเวลา
อ๋อ
ก็แล้วแต่ว่าใครไหนที่มีมีโอกาสเหมาะ ก็สามารถที่จะไป ทานได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นโอเค